え、見て見て、綺麗。สวัสดีค่ะ วันนี้การกับคุณลุงนะคะ จะพาเพื่อนๆไปตะลุยชนบทญี่ปุ่นจังหวัดนีงะตะนะคะ แถวแถวภูเขาเนี่ยค่ะ ในช่วงปลายฤดูหนาวเดือนมีนานะคะ ยังมีหิมะอยู่ค่ะ ไปติดตามและรับชมกันเลยค่ะ Let's go นี่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆเนี่ยดูบรรยากาศข้างทางแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ แบบเหมือนขับรถไปชมเองเลยค่ะ นี่ค่ะข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ของชาวบ้านชนบททั่วไปนะคะ ยังเป็นหมู่บ้านสไตล์เก่าอยู่นะคะ ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ปกติค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โห แม่น้ำเย็นเยือก
今日はさんがつみっかですよ。 March third。
วันนี้วันที่สามเดือนสามนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็ยังเป็นฤดูหนาว หิมะตก อากาศเย็น หนึ่งองศา นีงะตะ เมืองหิมะ เมืองข้าวอร่อยเหล้าดี ปลา ปลาแซลมอนก็ขึ้นชื่อ อันนี้แต่งแต่งเพลงแบบว่า แต่งเมื่อกี้นะคะ นำร้องโดยการ อืม หิมะก็เยอะ สกีโจก็แย่
今日は何の日か知ってますか、ゆうちゃん。
わからない。
今日は、
わからん。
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 今日は、まいる
ภาษานีกาตะ
今日は、うんとね、ひな祭り。
ฮินามัตสึริ
うん、
แปลว่าอะไร
祭りってのはフェスティバルだ。
เทศกาลอะไร
何の祭りは、何の祭り、女の子のお祭りです。
อ๋อ วันนี้วันเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นวันของเราเอง โอบาจัง
うん。
เด็กนะ เป็นวันเด็กนะคะ ไม่ใช่วันผู้ใหญ่
おごがついつかね、えっと、 May の fifth は男の子のお祭りだけど、今日は女の子。
วันนี้เป็นวันเด็กผู้หญิงนะคะ ส่วนเดือนห้าก็เป็นวันเด็กผู้ชายนะคะไอそうですねตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนคาซาบุริก็เป็นเขื่อนในจังหวัดนีงะตะนี่แหละค่ะ ในอำเภอที่การอยู่นะคะ ส่วนเทือกเขานี้ก็จะเป็นเทือกเขาที่เป็นภูเขาที่กั้นอยู่ระหว่างจังหวัดฟุกุจิมะ แล้วก็จังหวัดนีกาตะนะคะ ก็อยู่ในเขตฝั่งจังหวัดนีกาตะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเขื่อนเนาะ เขื่อนก็จะอยู่ตามภูเขาแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็เป็น ก็ไม่ได้เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าสำหรับคนแถวนี้ก็อาจจะเป็นจุดท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนาะ น้ำตกเล็กๆนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากบนภูเขานะคะ แล้วมันก็เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นน้ำแข็งแข็งตัว แต่ก็สวยดีค่ะ แต่ตามกิ่งไม้มันก็จะมีน้ำแข็งแบบสวยดีนะคะ ตรงนี้ก็เข้าไป เข้าไปไหว้ศาลเจ้านะคะ นี่ ไปไหว้ศาลเจ้า อันเพื่อนไปดู เมื่อกี้ไปไหว้ศาลเนาะ ผ่านเพื่อนไปดู ลุงบอกแลดูลึกลับ คือการเห็นบรรยากาศแล้วมันเหมือนในอนิเมะนะคะ ดาบพิฆาตอสูรคิเมซึโนะยาอิบะนะ ก็เลย จะพาเพื่อนๆไปดูป่าสนแบบว่า มันใช่เลยอะ หรือว่า หรือว่าทันจิโร่คุงจะเป็นคนนีกาตะ นี่ นี่เป็นศาลเจ้าที่ก่อนมาไหว้นะ ให้ สวยมากเลยอ่ะ ดูสวยมากคิเรทางนี้ก็จะเป็นป่าสนเนาะ นี่พาเดินเข้าไปแบบว่าเหมือน เหมือนคิซินคิเมซึโนะยาอิบะนะ นี่แบบนี้เลย เดินเข้าไปแล้วก็จะมีพวกอสูรนะ มานะ นี่เลย โอ้แล้วก็หิมะมันร่วงมาจากต้นไม้นะคะ เออเรานี่ก็ชอบอะไรลึกลับขนาด ลุงยังไม่กล้ามาแต่เรากล้ามาสุดยอดไหมล่ะ すごいね
とても大きい木だ。
มีต้นไผ่ด้วยลุงบอกอะไรนั่นเดสกะ
この木。
ต้นต้นไม้ต้นเนี้ยสวยมากเลย
雪が落ちてくるわ。
บนหลังคาก็จะมีนี่นะ ป่าไผ่เหมือนไหม โอ้นี่ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบในอนิเมะเลยค่ะ
こうちゃん、こっからこう取って。
อ๋อหิมะ
ほら。綺麗だね。おお。おお。
え、見て見て、綺麗だから、見て。
もっと上はぐ。おお、ここから袴腰が可愛く見えるね。
ตรงนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อน น้ำเป็นสีเขียวนะคะ ตัดกับ หิมะสีขาว แล้วก็มีใบไผ่สีเขียว น้ำสะอาดมาก มีเสียงนกเสียงกา ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ไปรษณีย์ ทำหน้าที่นะคะ สวัสดีค่ะ เราก็อยู่บริเวณหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขานะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ ติดภูเขาเนี่ยแหละค่ะ ภูเขานี้ก็จะอยู่แถบ ติดจังหวัดฟุกุชิมะนะคะ ก็จะเป็น เอ่อนิวกาตะที่อยู่เขตภูเขานะคะ ที่ติดกับจังหวัดฟุกุชิมะ แต่ว่าต้องข้ามไปไม่ได้นะคะ ข้ามไปไม่ได้เพราะว่าถนนยังไม่เสร็จนะคะ แต่วิวสวยมากเลยเพื่อนนะคะ วิวแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะดู นี่กันเป็นคนที่ชอบแม่น้ำนะคะ ชอบแบบ ชอบแม่น้ำชอบทะเลชอบน้ำว่าง่ายๆนะคะที่นี่ค่ะ โอ้ โอ้โหสวยๆมากๆเลยนะคะ นี่ สุดยอดอะอะ ธรรมชาติสุดๆลุงสตาร์ทรถรอละลุง โอ้โหนี่ค่ะ เดินเล่นบนสะพาน อ๋อ นี่ค่ะแม่น้ำตรงนี้ก็ในช่วงฤดูร้อนเขาก็จะมีแบบล่องเรือแคนูนะคะกิจกรรมของ ของที่นี่นะคะ ล่องเรือแคนูค่ะนี่ ก็จะเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่ะเขากวาดหิมะกันอยู่นะคะนั่นนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นฤดูหนาวก็จะไม่มีกิจกรรมเรือแคนูจะมีเจ้าหน้าที่ตรงโน้นนะคะเคยมาครั้งหนึ่งในหน้าร้อนนะคะ
何年前だ、こう行ったの。
มาก็หน่อย โอ้ฮัจเนง
お
ลคุเนง
久しぶりですね。
ตั้งแต่ตอนเริ่มทำ โอ้นานมากสมัยก่อน YouTube YouTube สตาร์ทมาดานでしょ
え
YouTube ที่ไหน
ん
する YouTube YouTube พามาดูศาลเจ้านี้แต่ทางเข้าไปข้างหลังนั้นเป็นศาลเจ้า อันนี้เป็นเกตเป็นประตูนะคะ นี่ศาลเจ้าอีกที่หนึ่ง สวยดีค่ะ ประตูนะ
って帰ってきた。
อ๋อそっか。三角の
三角のと、
トッ
あの、一番上まで上がってきた。
プいた
行ったよ。
โอ้โห นี่เป็นภูเขารอบๆบ้านหมู่แถวเราอยู่นะ โอ้ย มีเยอะแยะไปหมดขอให้ขยันปีนเถอะค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ บ้านนอกนะคะ เขาอยู่กันยังไง นี่ก็พามาชมทิวทัศน์เลยนะ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบอายุห้าสิบปีสามสิบปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีชาวบ้านอยู่นะ บ้านร้างก็ อืม ก็มีแต่ว่าก็ยังมีคนอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ยังร้างไม่ได้เยอะนะ ก็จะมีร้างอยู่แต่ว่า ก็ยังมีคนอยู่อะนะ น่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ หรือคนวัยหนุ่มสาวเวลาแก่ก็อาจจะมาอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านของพ่อแม่เลย โอ้ ตรงนี้สวยมาก ดูบริเวณนี้มันเป็นที่สูงนะ สวยมากเลย มองไปเห็นแบบว่าวิวข้างล่างนะอ่าฮะนี่จะเป็นศาลเจ้าอีกที่หนึ่งศาลเจ้าเยอะมากเลยแถวเนี้ย แบบเป็นแบบ โอ้โห สมัยก่อนจริงๆเลยอะแบบ feel แบบคนญี่ปุ่นแท้ true เลยค่ะ
この木すごい
เออ นั่นเลย
元気だ。
อ๋อ นี่เป็นต้นไม้
ほら、さんびゃくねん
ใหญ่มาก อ๋อ
以上って書いて
นี่อายุสามร้อยปีขึ้นไปนะ ก็จะมีคามิซามะอยู่นั่นแหละ สามร้อยปีนะคะ ซังมารุมารุนี่นะซังมารุมารุนะสามร้อยปี
さんびゃくねん、 three hundred years。
อี โจขึ้นไปนะคะ
うん。
โอ้ยเดี๋ยวนี้เราอ่านออกนะคะ ชิตาดาโน
銘木。
เนบกคืออันนี้อ่านไม่ออกนะคะ แต่แปลเอาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต้นไม้นะ ที่น่าจะมีเทพเจ้าอยู่นะคะ ตามสไตล์ชินโตนะคะ ก็จะ
ศาลเจ้าเลย
เทพเจ้า โอ้ดูสวยมากวิวนี้สวยมากโอ้ あの神社は一番多いですよ、日本。四うん、町四だ。จังหวัดนีงะตะก็จะเป็นจังหวัดที่มีศาลเจ้าเยอะที่สุดใน ญี่ปุ่นนะคะ การเคยอ่านเจอนะ สี่พัน กว่าศาลเจ้านะคะ ในจังหวัดเฉพาะในจังหวัดนีงะตะเนี่ยค่ะ คิดดูแล้วกัน อ่ะ ดินแดนแห่งเทพเจ้านะคะ ใครไม่เชื่อลองไป search Google ดูนะคะ นี่วิวสวยมาก ไปตรงไหนก็จะมีศาลเจ้าศาลเจ้าเยอะไปหมดนะ เรานับถือ ชินโตนะ ถือเทพเจ้านะคะ นี่ แล้วก็นับถือพุทธค่ะ ไม่ใช่ไม่มีศาสนานะคะ บ้านเรานับถือชินโตค่ะ โอ้ โอ้ อ่า ชมหมู่บ้านชนบท
こっちへ行ってみよ
หิมะเยอะๆ
う。来たことがある。
เราพยายามจะหาที่แบบแปลกๆก็แถวนี้แหละแต่ว่าเส้นทางที่เรายังไม่เคย ขับนะคะว่ามันจะได้วิวประมาณไหนเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยถนนเยอะนะคะเออถึงจะเป็นบ้านนอกก็ ตัดถนนแบบว่า เยอะแยะไปหมดอะนะเพื่อความสะดวกสบายของ ประชาชนการก็ว่าสะดวกสบายดีนะนี่นะคะเวนคืนถนนนะคะ เวนคืน เวนคืนที่นะคะ โอ้สวยอยู่นะมีแบบว่านี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน
ここで終わりか。
นะคะอ่า
で、こっちへお家があるから。
อันนี้เป็นหน้าผาเขาแพะนะคะ หน้าผาเขาแพะ
お、お家があるよ。人が住んでる。
อืม
だから除雪してるんだ。
อืมสู้อันนี้ที่ไม่มีหิมะเพราะว่ารถเกรดหิมะออกนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ไงมีคนอยู่ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะ ถึงจะเป็นบ้านเก่าๆแต่ก็ไม่ใช่บ้านร้างบ้านเริงอะไร นะคะเพื่อน
おお、ここで終わりか。
นะโอ
おお、これは、この人のためにデリートスノーだな。
้ ทางตันนี่
面白い話だ。
โอ้โหเข้ามาบ้านคนนี้คนเดียวนะคะเขาก็ดีๆสนุกเผื่อไปทำงานนะเนาะเหมือนเราอ่ะเออ
橋を渡らないといけないね。
道がいっぱいあるんだな。橋があった。じゃあこれを渡って帰る。
นี่เรากำลังจะกลับนะคะเนื่องจากเอ่อ ต้องการเข้าห้องน้ำนะคะ ถ่ายกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ
うん、スタリバだ。あ、お、トンビ。
เยี่ยวเยี่ยว
ニーブみたいなやつ。ほうほうほう。飛んでった。
Blue House
あ、続きだ。
บ้านสีน้ำเงิน
あ、思い出なのか。戻ってきた。
กลับแล้วนะคะเพื่อนอ๋อ ไปตรงแถวแถวภูเขานะ ของจังหวัดนีงะตะตรงแถวไหนก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆนะ เอ่อ แถวอุโอนุมะแถวภาคใต้ทางโน้นที่มันแบบ แบบติดภูเขาหน่อยนะ ที่เข้าไปส่วนกลางของเกาะนะ ที่ไม่ใช่ติดทะเลนะคะเพื่อนก็น่าจะดูเป็นที่เป็นกัน เนาะ ตามนั้นนะคะ อันนี้ก็ มา บรรยากาศหิมะหนาวๆเดือนสามมาฝากนะคะ แบบชิลๆค่ะ วันหยุดค่ะ ให้